วิธีบอกรักที่ไม่ต้องพูดคำว่ารักใช่ไหม
ใช่
ใช่ เจด
ทำไม
เอ้า
ทำไมทำไมเจดถึงใช้แทนคำบอกรัก
เอ้า มันต้องพูดอะไรอีกเหรอครับ เจดไงเจดแค่นี้ก็ทุกผมว่าทุกคนเข้าใจประชาชนเข้าใจ
ไม่ทราบว่าห้องน้ำที่ไปทางนี้ทางนี้หรือว่าทางนี้คะ
เคยใช้ยัง เคยใช้ยัง ยังไม่เคย
จู่โจมไปเลยฮะ ไม่ต้องพูด เออ ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ body language อ่าใช้ body language แทนไม่ต้องแบบว่า ส่งเสียงเอ่ยปากอะไรอย่างงี้ เจอกันก็สามารถ อบกอดกันได้ อะไรได้แบบนี้ เออ ได้ไหม เออ ได้แหละ
ก็สำหรับคนปากแข็งอย่างผมการคิดบอกคิดถึงมันก็เป็นการบอกรักแหละครับ ครับ คิดถึงนะครับ คิดถึงแฟนๆนะตอนนี้แฟนๆรอผมนานมาก อยากเจอแฟนๆแล้วครับ ก็วันวาเลนไทน์นี้นะ ก็ขอให้มีความสุขกับความรักในรูปแบบของตัวเองนะ ขอให้ความรักของแฟนๆทุกคนในรูปแบบของตัวเองเนี่ยสดใสในทุกๆทางนะครับ ครับผม happy มากๆครับในวัน valentinesday ครับ
สวัสดีครับ ผมเจอวสินครับ
ครับผม NewyearNwp ครับผม
ทำไมกูไม่กลัว อันนี้เขาบอกรักเหรอเขาบอกรักปะ
อ่า ใช่
เอาเป็นคนเติม
คนแบบอ้อมๆแบบคนอ้อม
อืมไม่อ้อมนะรู้สึกว่าเขาเป็นห่วงมากกว่าใช่ถ้าบอกรักแบบไม่ได้ไม่มีคำว่ารักก็น่าจะคงถามว่าแบบกินข้าวยังถึงไหนแล้วแสดงความเป็นห่วง
ๆรู้สึกแล้วแต่ไม่แต่ปกติเราบอกกันบ่อย
อ่า
เดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเบื่อ
ครับผมนั่นแหละครับทุกคนว่ายังไงคอมเมนต์กันมาได้เลย
สวัสดีครับ ทุกคนผมภูมิชอนวัฒน์นะครับผมก็สำหรับวาเลนไทน์ปีนี้ผมก็จะบอกสิ่งสิ่งหนึ่งให้ทุกคนนะครับ ก็ <coughs> เนลซิล 여보 너무너무 보고 싶어요 네 ครับก็ผมบอกว่าคิดถึงมากๆนะครับ แล้วก็ประมาณว่าดูแลตัวเองดีๆนะครับ แล้วก็เป็นห่วงมากๆครับ ผมประมาณนี้ครับ
เออถ้าผมอะรู้สึกว่าการกระทำแบบทำให้แต่อาถ้าพูดก็ ดูแลตัวเองด้วยนะอะไรเงี้ย ไม่เราคิดถึงแฟนในอนาคตไงเราต้องมีการจินตนาการ ถึงคนที่จะเป็นคนนั้น ซึ่งจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเออพี่ยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ เออ
ง่ายๆครับ คือ ผมจะสอนนะ
คิดเองสิ <laughs> เธอเธอจะบอกรักฉันแล้วเธอมาถามฉันได้ไง <laughs>
เออ
เรารู้ ถ้าถ้าออมเวลาจะบอกรักใครอ่ะเราก็จะถามว่า วันนี้ทำงานเหนื่อยไหม เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมากกว่าแบบว่า เหมือนเราแอบห่วงใย take care อะ get ปะมันเหมือนเป็นการบอกรักอ้อมๆเพราะเราไม่เราเป็นคนไม่ค่อยบอกรักแบบว่าเราเขินไงเราก็จะแบบวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมทำงานเหนื่อยไหม
เหนื่อยจ้ะจะทำยังไงให้หายเหนื่อยได้บ้าง
โอ้ย ปาไปร้านนวด <laughs> เอ้ยอ่ะ
นึกว่าจะ ก็วิธีการบอกรักของมี่นะคะ เป็นคนชอบวาดรูป ใช่ถ้าเกิดแบบว่าชอบใครเราก็จะแบบวาดรูปคนนั้นเพราะว่าเราจะชอบแบบสเก็ตหน้าเขา
แต่เธอไม่เห็นวาดรูปให้ฉันเลย
ก็เรายังไม่ได้นั่งสเก็ตแบบจริงๆจังๆไง
โอเค
<laughs> เดี๋ยววาเลนไทน์นี้วาดรูปให้เลย
ได้เดี๋ยวจะรอชม
<laughs> สรุปวาดไม่เหมือน
สวัสดีครับผมพีนะครับผม
ครับผมปานครับ
โหวาเลนไทน์นี้เหรอฮะจริงๆแล้วปกติ พวกเราก็ไม่ได้บอกรักกันนะเพราะว่าเราแค่มองตาก็รู้ใจกันแล้วแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าคำพูดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเขานะครับผมให้เขารับรู้ว่า เอ่อผมไม่รู้เลยนะครับว่าวันไหนที่ผมผมเรียกว่าผมอะไม่รู้ดีกว่าว่าวันไหนที่จะไม่มีเขาเราจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นขอมีเขาอยู่ข้างข้างกายตลอดชีวิตดีกว่า
ตลอดชีวิตเลยด้วยตลอดชีวิตเลย
ได้ได้นี่แบบตอบแบบไม่ต้องคิดเลยนะ
โอเค
โอเค ครับผม
อ่ะคนมีอะไรจะบอกผมไหม
ก็ปกติก็ไม่ได้บอกรักกันอยู่แล้วแต่แบบว่า คือเหมือนการใช้ชีวิตด้วยกันทุกวันก็คือมันเป็นเหมือนความรักที่เราแบบว่า ไม่คิดมาก่อนเลยว่าอันเนี้ยมันคือความรักนะแต่แบบ แค่อยู่ด้วยกันก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้ว
เขินเขินเขิน ครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับ